สวัสดีค่ะ เสื้อต่อดอกรหัส sps010 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาต่อชั้นที่2 ก็คือชั้นแรกเราต่อทั้งหมด 7 ดอกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ แต่ว่าชั้นที่2ก็จะลดลงมาเหลือ 6 ดอกนะคะ เนี่ยค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ถัก2ชิ้นนะคะ ชิ้นที่1เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวชิ้นที่2นะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นที่2เราได้7ดอกเสร็จเรียบร้อย ค่ะ เราจะมาต่อตรงชั้นที่2นะคะ ค่ะ ชั้นที่2จะเป็น ตรงนี้นะคะ ชั้นแรกอยู่ ชั้นที่3ชั้นแรกอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วชั้นที่2ก็จะ6ดอกตรงนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 ชิ้นหน้าชิ้นหลังทำเหมือนกันนะคะ ก็คือชั้นที่1 7ดอก พอชั้นที่2 6ดอก ค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนต่อตรงชั้นที่2นะคะ ตรงนี้ ค่ะ เตรียมดอกขึ้นมาอยู่ที่ แถวที่3นะคะ แถวที่1 2 3 แถวที่3จะเป็น ตรงที่เป็นโซ่6นะคะ โซ่6แล้วก็เอกรอบวงกลมนะคะ ค่ะ มาเป็นขั้นตอนการต่อเลยนะคะ ขึ้นโซ่3นะคะ ถักกลีบแรกค่ะ ก็ขึ้นหลักที่2 3 4 5แล้วก็โซ่1ค่ะ มาต่อกับ กลีบแรกตรงนี้นะคะ กลีบที่1กลีบที่2เข้ามุม แล้วก็กลีบที่3นะคะ ค่ะ มีจุดต่อแค่3กลีบ โซ่1เสร็จแล้วก็จับด้านผิดประกบกันนะคะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็โซ่1พันหัวเข็มมาที่ชิ้นหน้าค่ะ ถัก5หลัก เนี่ยนะคะ กลีบแรกนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาตรงช่องที่2เนี่ยนะคะ พันหัวเข็มขึ้นหลักที่1โซ่1นะคะ แล้วก็ไปต่อกับด้านหลังตรงที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะคะ ต่อเสร็จแล้วก็โซ่1พันหัวเข็มมาขึ้นด้านหน้าอีก1หลัก ค่ะแล้วก็ขึ้นกลีบถัดไปเลยนะคะพันหัวเข็มขึ้น5หลักค่ะ แล้วโซ่1นะคะ ไปต่อตรงเข้ามุมพอดีเลย โซ่1แล้วก็พันหัวเข็มมาที่ชิ้นหน้า ถักที่เหลืออีก5หลักนะคะ ห่างไปนิดขอดึงไหมให้กระชับหน่อย ขึ้น5หลักนะคะ 1 2 3 4 5เสร็จแล้วจะวนมาที่กลีบนี้นะคะ ห่วงถัดมาก็พันหัวเข็มขึ้น1หลักค่ะ โซ่1แล้วก็ไปต่อกับด้านหลังนะคะ ตรงที่เป็นช่องว่าง โซ่1แล้วก็มาขึ้นหลักที่ด้านหน้า แล้วไปห่วงถัดไปเลยนะคะ ขึ้น5หลักก่อน โซ่1นะคะไปต่อกับกลีบด้านหลัง แล้วก็โซ่1พันหัวเข็มมาถักกลีบด้านหน้าต่อ อีก5หลักนะคะ เนี่ยนะคะดอกแรก จุดเชื่อมต่อครบแล้วค่ะดอกที่1ของชั้นที่2เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วที่เหลือก็อีก3กลีบถักวนมาจนจบนะคะขอหมุนงาน เลย ขึ้นหลักแรกนะคะแล้วก็โซ่2ขึ้นหลักที่2ไปที่กลีบที่4เลยนะคะ ขึ้น5หลักก่อน โซ่2ค่ะแล้วก็ขึ้น5หลักลงที่ห่วงเดิม ค่ะ ห่วงต่อมานะคะ ก็ขึ้น1หลัก แล้วก็โซ่2ขึ้นหลักที่2ลงที่เดิมนะคะ ไปที่กลีบที่5ต่อเลยค่ะ ขึ้น5หลักก่อน แล้วก็โซ่2นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น5หลักลงที่เดิม ค่ะ ห่วงต่อมานะคะ ขึ้นหลักแรก แล้วก็โซ่2ขึ้นหลักที่2ค่ะ มาที่กลีบที่6 กลีบสุดท้ายนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น6หลัก อ๋อ ขอโทษค่ะ ขึ้น5หลักนะคะ 2 4 5 แล้วก็โซ่2ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นอีก5หลัก ห่วงถัดมานะคะ ขึ้นหลักแรกก่อน แล้วก็โซ่2ขึ้นหลักที่2ค่ะ เชื่อมกับหลักที่เริ่มต้นงาน ดึงไหมผ่านนะคะ แล้วก็โซ่1ตัดไหมค่ะ แล้วก็เก็บไหมเข้าไปในงาน ดึงขึ้นมาด้านถูกค่ะ แล้วก็เก็บลงไปที่ด้านผิดนะคะ ซ่อนเข้าไปในกลีบดอกก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ดอกแรกนะคะ จะมีจุดเชื่อมต่อ3กลีบแบบนี้ค่ะ ชั้นที่2เราจะต้องต่อ6ดอกนะคะ ตอนนี้ต่อไปได้ดอกที่1แล้ว นะคะ จะต้องถัก2ชิ้นนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังประกบกัน ชิ้นหนึ่งถักเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกแรก แล้วก็2 3 4 5 6 ดอกที่2กับ3 4 5 6เนี่ยค่ะ จะต่อเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ดอกแรกต่อเสร็จเรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวมาต่อดอกที่2ที่คลิปต่อไปนะคะ ก็จะ copy กันหมดเลยค่ะ 2 3 4 5 6 จะต่อเหมือนกันหมดเลย